สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆถามถึงนะคะว่าแก้ปัญหาเรื่องกอไผ่จากข้างบ้านเนี่ยลามมาสวนตัวเองยังไงบ้างแล้วนะคะ มีแนวทางที่จะแก้ไขยังไงทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันค่ะ เพื่อนๆค่ะจากที่แม่แหม่มเล่าให้ฟังว่ากอไผ่อ่ะเป็นไม้ไผ่เล็กใช่ไหมคะเลื้อยมาจากบ้านข้างๆอะค่ะนะ เลื้อยเข้ามาในสวนเราใช่ไหมแม่แหม่มต้องมาขุดออกนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่แหม่มมาตัด เห็นกำแพงต้นไม้ไหมคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะซูมให้ เนี่ยค่ะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยปุ๊บเนี่ยอันนี้แม่แหม่มเป็นคนตัดเองนะคะ แม่แหม่มตัดให้โล่งเลยค่ะ ตอนแรกอ่ะมันสูงขึ้นไปเกือบถึงหลังคาเลยนะคะ แม่แหม่มเป็นคนตัดจัดการให้เรียบร้อยยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ ข้ามไปตัดต้นไม้ให้ อุบ้าจังนะคะ อีก2ต้นค่ะ พอเข้าไปบ้านอุบ้าจังนะ ก็เห็นกอไผ่เพียบเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันในบ้านค่ะ คือตอนนี้นะคะแหม่มก็ได้ไปปรึกษากับพ่อแว่นค่ะ ชี้ให้พ่อแว่นดูว่าพ่อ กอไผ่นะมันเข้าไปถึงตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้แล้วนะ มีวิธีแก้ไขอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อแว่นเขาก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เขาก็บอกว่าจะมียาตัวหนึ่งที่ดูดซึมทางใบ หมายถึงว่าถ้าเราพ่นยาไปที่ใบเนี่ยใบมันก็จะดูดซึมลงไปที่รากนะคะทำให้ตาย แต่ภายในครั้งเดียวเนี่ยไม่ตายนะ ต้องทำหลายๆครั้ง และช่วงเดือน 3 ถึงเดือน 4 เนี่ย ถ้าเราตัดใบไผ่เนี่ยนะ รากเขาก็จะไม่ชอนชัย ก็จะไม่ลามไปไกล เพราะฉะนั้น แม่แหม่มก็เลยบอกว่าโอเคนั้น เดี๋ยวไปคุยกับคุณป้าข้างบ้านนะ บอกว่า เนี่ยมันลามเข้ามาในบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวเราอ่ะจะเป็นคนไปซื้อยามาฉีดเอง แล้วก็ตัดหญ้าให้ด้วย เพราะว่า ต้นไม้ที่แม่แหม่มตัดให้ค่ะ มันเป็นกำแพงธรรมชาติเนาะ แม่แหม่มก็ข้ามไปบ้านโอบาจังด้วย แล้วก็คือไผ่เนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็คือว่า ไผ่เนี่ยมันก็ลามมาจากที่อื่นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบริเวณเนี้ยมันมีไผ่ป่าเยอะมาก มันก็ลามจากที่อื่นเข้ามาบ้านแกเหมือนกัน เสร็จแล้วแกก็อายุเยอะแล้วค่ะ จะ80แล้วอ่ะ แกก็ไม่ได้ชอบต้นไม้ แกก็ไม่ได้ชอบการแบบว่าปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยด้วยอายุเนาะ แล้วแกจะให้แกมาถอนอะไรก็ไม่ไหว เขาก็เลยเหมือนแบบก็เลยปล่อยรกๆแบบนั้น มันก็ลามมาจากที่อื่นเหมือนกันค่ะ พอแม่แหม่มไปใช่ไหมฝั่งตรงข้ามอ่ะโหก็เห็นเยอะ ก็ไปตัดต้นไม้ให้ ก็เลยเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะ แนวทางก็คือว่า เดี๋ยวจะไปคุยกับโอบาจังค่ะ ถ้าจะไปคุยกับโอบาจังก่อนว่าเนี่ยไม้ไผ่อะค่ะ มันลามมานะ เดี๋ยวเนี่ยจะไปซื้อยามาแล้วก็ฉีด แล้วก็ตัดให้ฉีดแล้วก็ตัดให้อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะน้อยลงน้อยลง แล้วก็เรื่องการตอนแรกว่าจะขุดเป็นแนวขุดเป็นแนวใช่ไหมสรุปค่ะ ช่วงที่มีต้นไม้นั่นน่ะเขาฝังปูนไว้แล้วค่ะ มันเป็นกำแพงปูนนะด้านล่างอะค่ะ เป็นกำแพงปูนอะ ไผ่ยังเลื้อยเข้ามาเลยค่ะ <laughs> โอ้ มันเป็นกำแพงปูนมีแล้ว ก็เลยไม่ขุดแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะขุดขุดขุด ก็เลยจะเลือกแก้ปัญหาด้วยการไปฉีด ไผ่อะค่ะ ใช้ยาฉีดไผ่ฝั่งบ้านอุบาจังนะ เราอะจะไปฉีดฝั่งนั้นนะคะ หลายๆ ครั้งแล้วก็ตัดหญ้าให้แกให้สะอาดเอี่ยม แกก็ต้องแบบว่า ให้เราทำอยู่แล้ว เพราะว่า โอบาจังเขาก็อายุเยอะมากแล้วอะแล้วมีคนอะมาทำให้สวนแกสะอาดอะทำไมแกจะไม่ชอบ แกก็ต้องชอบอยู่แล้ว ยังไงแกก็ต้องแบบโอเคอยู่แล้วค่ะนะ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันฝนตกก็เลยยังไม่ได้พูดคุยนะคะ แต่แหม่มเนี่ยแหม่มรู้ว่าโอบาจังอะจะต้องยอมนะคะ แล้วก็ให้แม่แหม่มทำอย่างแน่นอน เพราะว่าด้วยที่อาศัยกันมาอยู่ที่เนี่ยเข้าปีที่4แหม่มก็ดูแลกันเหมือนเป็นคุณยายเหมือนเป็นอะไรเงี้ย มีผักมีหญ้าก็ส่งให้กันเสมอไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเริ่มฉีดยาฉีดยาฉีดยาไปใช่ไหมแล้วในส่วนของบ้านแม่แหม่มเองเนี่ยแม่แหม่มก็จะค่อยๆขุดขุดขุดแล้วก็ดึงออกทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะแม่แหม่มคิดว่าปัญหามันน่าจะน้อยลงน้อยลงนะคะ แล้วเราก็พ่นยาฝั่งตรงข้ามบ่อยๆใช่ไหมบ่อยๆ มันก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลง เนี่ยค่ะ แนวทางนะ แล้วพอทำเรื่องนี้เสร็จแล้วใช่ไหมไอ้กุหลาบเลื้อยเนี่ยที่แม่แหม่มปลูกเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่งเนี่ย ข้างล่างตรงนั้นอะแล้วแม่แหม่มก็จะปลูกไอ้ต้นไทม์สีม่วงอะค่ะ ที่เพื่อนๆบอกโอ้มันพรมสีม่วงสวยๆเลยนะ แม่แหม่มก็จะเอามาลงเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเอาดอกลิลลี่มาลงด้วยลิลลี่นะคะแล้วก็จะเอาดอกไม้นานาพันธุ์เลยค่ะ มาลงให้สวยงาม เพราะฉะนั้น พอโอบาจังเขาเปิดหน้าต่างมาปุ๊บ เขาก็จะเห็นสวนที่สวยมาก เขาก็จะ happy มากๆ เพราะวันนั้นที่แม่แหม่มมาปลูกกุหลาบตรงนี้ใช่ไหมโอบาจังยังบอกว่าว้าวดีจังเลยเนี่ยเขาอะนะแค่เปิดหน้าต่างเขาก็เห็นความสวยของสวนเราเลยอะเขาบอกเขาก็ดีใจนะที่ได้เห็นความสวย เพราะว่าเขาอะค่ะอายุมากแล้วนะเขาก็ทำอะไรแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราอะ เราทำได้เรายังมีแรงอยู่เนาะเราก็ทำแล้ววันนั้นอะที่แม่แหม่มตัดต้นไม้ให้โอบาจังใช่ไหมโอบาจังก็ให้ตังมานะ ให้ตังด้วย ก็ตัดให้เขาตอนแรกแม่แหม่มก็เดินไปบอกว่าจางว่าจางเดี๋ยวหนูจะตัดต้นไม้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยอุปจางบอกตอนแรกอ่ะเขาก็จะไปจ้างคนมาตัดเหมือนกัน เขาก็เลยบอกนั่นเอาอย่างนี้หนูอ่ะตัดต้นไม้ใหญ่ให้ด้วยนะ2ต้นนะตัดให้ด้วย แล้วก็เขาจะให้ตังค์อะไรเงี้ยแม่แหม่มก็เลยเอาได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ตัดให้เขาเสร็จสับตัดกำแพงเนี่ยตรงสวยงามเข้าไปบ้านเขาตัดต้นไม้อีก2ต้นออกเสร็จปุ๊บ หั่นใส่ถุงขยะเอาไปทิ้งให้เขาทำแบบเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยเลยค่ะตอนนี้ก็ลงไปเยอะแต่ว่า ไอ้ไผ่ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยยังไม่ได้ตัด โอเคเดี๋ยวรอช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะยังช่วงหน้าฝนเดี๋ยวรอให้มันแบบว่าฝนหยุดตกก่อนทีนี้ก็จะเริ่มฉีดยา พ่นยาฉีดยาฉีดยาแล้วก็จะเริ่มทำแล้วค่ะโอเค เนี่ยค่ะแนวทางการแก้ปัญหาก็ประมาณนี้ค่ะแล้วในส่วนของแม่แหม่มเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะปลูกอะไรใหม่ๆบ้างนะคะเปลี่ยนนะคะ ต้นกุหลาบต้นไหนที่มันแบบว่าไม่แข็งแรงดูว่าไม่สวยไม่ฟื้นก็จะเปลี่ยนแล้วนะก็จะปลูกอย่างอื่นต้นไหนสวยดูดีอยู่ก็เอาไว้นะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะเพื่อนๆรู้ไหมว่ากุหลาบเนี่ยความแข็งแรงของสายพันธุ์เนี่ยสำคัญมาก เราอ่ะดูแลกุหลาบเหมือนกันทำอะไรทุกอย่างเหมือนกันแต่มันจะสมบูรณ์หรืองามอ่ะไม่เท่ากันนะไม่เป็นไร แล้วก็เปลี่ยน ปลูกอย่างอื่นนะคะปลูกดอกไม้อื่นๆบ้างแต่ว่ากุหลาบแม่แหม่มก็ซื้อมาปลูกเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะถ้าเราชอบเราก็ซื้อมาปลูกเพิ่มค่ะมันเป็นความสุขของเราเนาะเราก็ทำไปโอเคค่ะวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยแม่แหม่มก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเบื่อมาก เป็นคนที่แบบว่าหยุดอยู่นิ่งไม่ได้วันนี้นะคะก็แม่แหม่มก็ดูคลิปพี่จองคอแลนน้องแดน ปกติก็ไม่ได้ดู YouTube ช่องอื่นเลยนะคะก็เนี่ยมาดูเขาแบบน่ารักน่ารักก็ดูพักผ่อนแต่พอดูจบแล้วเนี่ยก็ ทำความสะอาดในบ้านก็เสร็จแล้ว อ้ออยากอวดเพื่อนๆเห็นนี่ไหม ปลาแต่ไม่ใช่ปลานะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแม่แหม่มอะค่ะ แม่แหม่มเป็นคนชอบเลี้ยงปลามากตอนอยู่เมืองไทยนะคะแม่แหม่มจัดตู้ปลาสวยมากนะแต่พอมาอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยอากาศอะมันจะต้องแบบว่ามีตัวทำอุณหภูมิตัวให้ความอุ่นมีแสงมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ พ่อแว่นก็เลยบอกว่า ถ้าอยากจะเลี้ยงก็คือหมายถึงว่าต้องดูแลเองเขาอ่ะจะไม่ดูแลให้ถ้าสมมติว่าช่วงที่แหม่มกลับไทยอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ดูแล ปลาก็ต้องตายใช่ไหมอ่ะ แม่แหม่มก็เลยปลูกพืชน้ำแทนค่ะ ใส่หินใส่โขด เนี่ยค่ะ แม่แหม่มก็ปลูกพืชน้ำแทน ไม่ได้ใส่ปลาเป็นๆไปหรอกนะ แต่ว่า เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะเอาเป็ดน้อยหรืออะไรน่ารักน่ารักที่ลอยได้อะค่ะมาใส่ เราเอามาตั้งไว้ที่ตรงที่ทำงานมันก็สบายตาเนาะ จริงๆอยากได้ปลาตัวเล็กๆ เอามาใส่ในนี้สัก2ตัวอะไรเงี้ยให้มันดูแบบความเป็นธรรมชาติอะไรๆในนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ <laughs> โอเคค่ะนะ ก็ช่วงนี้ผักในสวนก็งามมากๆเลยกำลังโตเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะอัพคลิปบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวสวนเราก็จะสวยแล้วค่ะ อุ้ย ขาไปโดนกล้องโอเคนั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ถ้ามีอะไรแนะนำก็แนะนำได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ